สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อบัวไลค่ะ ดิฉันอายุได้18 ปี ดิฉันเป็นคนบ้านนอก ตอนนี้ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพกับลุงกับป้า เพราะพ่อแม่ของดิฉันนั้น ได้เสียไปหมดแล้ว ลุงกับป้า ก็เลยพาฉันเข้าไปอยู่กรุงเทพด้วย เพราะฉันไม่เคยมีญาติพี่น้องที่ไหนเลย ไปอยู่ที่กรุงเทพ ก็ทำงานอะไรกับเขาไม่เป็นหรอก ลุงกับป้า ก็เลยให้ช่วยงานบ้าน ดูแลบ้าน เก็บกวาดปัดถู ซักผ้าล้างจาน แต่ลุงกับป้าของดิฉันนั้น ก็ให้เงินเดือนดิฉันด้วย พอได้เก็บ แต่การกินนั้น ลุงกับป้า ไม่ได้เสียอะไรสักบาทเลย ที่นอน ห้องพัก ก็สุดแสนจะสบาย วันนี้ลุงกับป้าของดิฉันไม่ได้ออกไปทำงาน เพราะเป็นวันหยุด ลุงกับป้าบอกดิฉันว่า วันนี้จะทานข้าวที่บ้าน ไม่ออกไปข้างนอกเพราะฝนมันตก ให้ฉันช่วยจัดการกับข้าวกับปลาด้วย ดิฉันรับปากลุงป้าแต่โดยดี ลุงกับป้ารักดิฉันมาก เพราะลุงกับป้าเองไม่มีลูกเลย ลุงเขาเป็นหมัน ก็เลยทำให้พวกเขานั้น รักดิฉัน เหมือนกับลูกแท้ๆเลย พอดิฉันทำกับข้าวเสร็จ ก็เลยเรียกลุงกับป้ามากิน พอลุงกับป้ามานั่งทานข้าว พวกเขาถึงจะอายุเยอะแล้ว แต่พวกเขาก็หยอกล้อกันกระหนุงกระหนิง มีความสุข ตามประสาคนที่ไม่มีลูก ทำให้ดิฉันนั้น มองลุงกับป้าดูว่า น่ารัก ดูจะมีความสุขซะเหลือเกิน บางครั้งดิฉันนึกอิจฉาป้าอยู่เหมือนกัน ที่เห็นลุงนั้น ไม่เคยนอกใจป้าเลย ลุงดิฉันเป็นคนหน้าตาดี แต่งตัวดีภูมิฐาน ส่วนป้าดิฉันนั้น ดิฉันมองว่า หน้าตาของป้า ดูไม่เหมาะสมกับลุงสักเท่าไหร่หรอก แต่ลุงเขาก็รักป้าของดิฉันมาก ลุงนั้นเป็นลุงเขย ส่วนป้าของดิฉัน เป็นพี่สาวของแม่ของฉันเอง หลังจากที่ทานข้าวกันอิ่มเรียบร้อยแล้ว ลุงกับป้าเห็นฝนตก ก็เลยชวนกันเข้าห้อง ส่วนดิฉัน เก็บถ้วยชามไปล้างให้เรียบร้อย หลังจากนั้น ก็มานั่งดูทีวี พ่อทำอะไรก็เสร็จไปหมด วันนั้นดิฉันเห็นลุงกับป้าไม่ออกมาทานข้าวเที่ยง ดิฉันก็กำลังจะไปเรียกพวกท่านอยู่ เดินไปใกล้ๆถึงหน้าห้อง ดิฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ฟังดูไม่ค่อยจะรู้เรื่อง ดิฉันก็เลยเอาหูแนบ ไปที่ฝาผนัง ของห้องลุงกับป้า เสียงป้าคางแบบฟังไม่ค่อยได้ศัพท์ ดิฉันตกใจมาก ดิฉันคิดในใจว่า ป้ากับลุงคงจะมีอะไรกันนั่นแหละ เพราะวันนี้ อากาศเป็นใจมาก ฝนก็ตก และก็เป็นวันหยุดของพวกเขาทั้งสองด้วย ดิฉันพอได้ยินเสียง ก็เกิดมีอาการ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ดิฉัน ใจสั่น จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มือไม้สั่นไปหมด อยากจะมองทะลุห้องออกไปซะเหลือเกิน ดิฉันก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า ห้องของดิฉัน อยู่ติดกับลุงกับป้านี่เอง และก็ยังมีรอยแตกๆ ดิฉันเข้าไปในห้องทันทีเมื่อนึกขึ้นได้ ดิฉัน ค่อยๆเปิดกระดาษแผ่นนั้นออกที่ปิดเอารูตรงรอยแตกเอาไว้ ดิฉันแนบสายตาเข้าไปชิด สายตาของดิฉันมองเข้าไป เห็นลุงกับป้านั้น กำลังนอนกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ ทั้งสองไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย ใจของดิฉันเต้นตุบตับตุบตับ มือไม้ของดิฉันไม่ได้อยู่นิ่ง หลวงเข้ามาบีบหน้าอกของตัวเองอย่างเมามัน ในใจก็คิดไปว่า ถ้ามีผู้ชายสักคนมาอยู่ใกล้ๆตอนนี้ ก็คงจะดีที่สุด แต่ว่า จะทำยังไงล่ะ ลุงกับป้าก็ไม่เคยให้ดิฉันออกไปไหนเลย ดิฉัน แนบสายตาเข้าไปจนชิด มองเห็นทุกอย่าง ทุกอริยบถ ของลุงกับป้าที่มีอะไรกัน จนลุงกับป้านั้น สำเร็จภารกิจไปด้วยกัน ส่วนตัวของดิฉันเองนั้น ก็เสร็จไปพร้อมๆกับพวกท่านทั้งสอง ดิฉันรู้สึกโล่ง ดิฉันคิดในใจว่า ลุงกับป้าก็อายุเยอะแล้ว ยังมีความสุขกันแบบนี้ได้อีก แล้วตัวของดิฉันล่ะ อายุก็เท่านี้ ดิฉันก็ต้องมีความต้องการ แต่ดิฉันจะหาที่ลงได้ที่ไหนล่ะ ดิฉันถามตัวเอง เมื่อถึงตอนเย็น ดิฉันกับลุงป้าก็นั่งทานข้าวกันเป็นปกติ หลังจากที่ทานข้าวอิ่มแล้ว ลุงกับป้าก็เรียกดิฉันเข้าไปพบ บัวไล มาหาป้าหน่อยสิ ค่ะคุณป้า ดิฉันเดินเข้าไปใกล้ๆคุณป้าแต่ไม่กล้าสบตาพวกท่าน เพราะดิฉันคิดไปถึงตอนที่ดิฉันเห็นภาพตรงนั้น ที่ลุงกับป้ามีอะไรกันตอนนั้น ดิฉันก็เลยไม่กล้าสู้หน้าพวกท่าน บัวไล เธอเป็นอะไรไปน่ะถึงได้แต่ก้มหน้า ป้าของดิฉันถามดิฉันออกไป เปล่าค่ะ ป้ามีอะไรเหรอคะ จึงเรียกบัวไลมา คือว่า ลุงกับป้าน่ะ อาทิตย์หน้าจะไปเที่ยวกัน เธอจะไปกับลุงป้าไหม แล้วใครจะดูแลบ้านล่ะคะคุณป้า เรื่องดูแลบ้านน่ะเธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ เราก็ปิดบ้านไว้อย่างนี้แหละ ตั้งแต่เธอลงมาหาลุงกับป้า ป้าก็ไม่เคยพาเธอไปเที่ยวที่ไหนเลย ตอนนี้ได้โอกาสแล้วลุงกับป้าก็อยากจะพาเธอไปเที่ยวด้วย ว่าไงล่ะ เธออยากจะไปไหม บัวไลยิ้มให้กับป้าของเธอ เธอนั้นอยากจะไปมากๆเลย เพราะเธอตั้งแต่ลงมาไม่เคยได้ออกไปที่ไหน ค่ะ หนูอยากไปค่ะป้า งั้นเตรียมตัวไว้เลยนะอาทิตย์หน้าวันหยุดของลุงกับป้าน่ะ เราจะไปเที่ยวด้วยกัน และจะนอนพักที่นั่นด้วย ค่ะคุณป้า ถ้างั้น เธอไปพักผ่อนเถอะนะเดี๋ยวลุงกับป้าจะนั่งคุยกันสักพัก แล้วก็จะไปพักผ่อนกัน ค่ะ จากนั้นบัวไลก็เดินเข้าห้องของเธอไป ในใจของเธอคิดแต่ว่า เมื่อไหร่นะ ลุงกับป้าจะเข้าห้องมาสักที เธอจะได้แอบดูลุงกับป้าอีก คิดแล้วเธอก็แอบยิ้มอยู่คนเดียวในใจ เธอจับไปที่หน้าอกของเธอ แล้วก็บีบเค้นอย่างเมามัน ส่วนมืออีกข้างหนึ่งของเธอ ก็ล้วงเข้าไปในกางเกงขาสั้น แล้วก็ขึงเนินเนื้อของเธอ บัวไลหลับตาพิมพ์กัดปากแน่น ข้างอยู่คนเดียว กำลังเคิมๆอย่างได้ที่ เสียงลุงกับป้าก็เปิดประตูเข้าห้องไป บัวไลพอได้ยินเท่านั้น เธอก็พยายามตั้งใจฟังว่า ลุงกับป้านั้น จะมีอะไรกันตามที่เธออยากดูหรือเปล่า สักพักหนึ่งเสียงป้าก็ค้างขึ้นเบาๆ บัวไลยิ้ม เธอก็เลยลุกมาที่รอยแตกตรงนั้น แนบตาเข้าไป มองไปเห็นลุงกับป้ากำลังกอดกันอยู่ ลุงหอมไปที่ซอกคอของป้าอย่างเมามัน ส่วนป้านั้นก็ไม่ยอมแพ้ลุงเลย โต้ตอบลุงอยู่ตลอดเวลา ทำให้บัวลายนั้น มีอารมณ์ขึ้นมาทันที บัวไล นวดไปทั่วร่างกายของตัวเอง บีบคั้นหน้าอก แล้วก็ลงมาที่เหนือเนื้อของเธอ ตาของเธอก็มองไปที่ลุงกับป้า แล้วก็ทำตามพวกเขา อย่างมีความสุข จนในที่สุด บัวไล ก็เสร็จภารกิจไปพร้อมๆกับลุงป้า บัวไลนอนหลับอย่างสบายอารมณ์ เธอรู้สึกมีความสุขมาก ที่ได้ทำแบบนี้ และแล้วก็มาถึงเวลา วันที่นัดหมายกันจะไปเที่ยว บัวไลเตรียมกระเป๋าไว้เสร็จสรรพเรียบร้อย ส่วนลุงกับป้าก็เตรียมตัวเช่นกัน ทั้งสามพากันนั่งรถ ออกไปที่ทะเลตามที่นัดหมายกันเอาไว้ บัวไล ทำกับข้าวปิ้งย่าง พวกเขาพากันจัดสถานที่ปิกนิก ทั้งสามคนดูท่าจะมีความสุข ลุงกับป้าบอกกับบัวไลว่า ลุงกับป้าสั่งเบียร์มาดื่ม บัวไลก็ต้องดื่มด้วย บัวไลรับปาก เธอคิดว่าคืนนี้ ต้องมีอะไรดีๆให้เธอดูแน่นอน เธอนึกในใจ ทั้งสามพากันนั่งดื่มเบียร์ไปเรื่อยๆ จนรู้สึกมึนๆ ลุงกับป้าก็เลยบอกบัวไลว่า บัวไล คืนนี้น่ะ เธอไปนอนที่ห้องลุงกับป้าไหม อะไรนะคะ ป้ายิ้มให้กับบัวไล แล้วก็บอกบัวไลว่า เธอฟังไม่ผิดหรอก ไปนอนด้วยกันนะ บัวไล บัวไลทำหน้างงและก็สงสัย แต่ว่า ไม่มีแต่หรอกจ้า ไป ห้องของเธอนะมันคับแคบ ไปนอนที่ห้องลุงกับป้าดีกว่า ห้ามปฏิเสธนะ ค่ะ บัวไลตอบรับ อย่างแปลกใจและสงสัย ว่าทำไมลุงกับป้าถึงอยากให้เธอไปนอนด้วย แต่อีกใจ เธอก็อยากเห็นลุงกับป้ามีอะไรกัน เธอก็เลยรับปากแต่โดยดี จากนั้นหลังจากที่ดื่มกันได้ที่แล้ว ทั้งสามก็พากันขึ้นห้องไป บัวไลมานั่งที่นี่สิ ป้าเรียกบัวไลไปนั่งใกล้ๆ แล้วก็เรียกลุงไปนั่งข้างๆบัวไล บัวไลรู้สึกแปลกใจมากที่ป้าให้ลุงนั่งข้างๆบัวไล บัวไล เธอน่ะ เคยมีความสุขหรือเปล่า ความสุข ความสุขแบบไหนล่ะคะ คุณป้า ก็ความสุขที่ลุงกับป้า ที่เธอเคยดูไงล่ะ บัวไลตกใจ เธอคิดไม่ถึงว่า คุณป้าจะรู้เรื่องว่าเธอแอบดูลุงกับป้า แต่คุณป้าคะ หนู คุณป้ายิ้ม บัวไลกำลังจะพูดต่อ ป้าเอามือปิดปากบัวไลเอาไว้ แล้วก็บอกกับบัวไลว่า ไม่ต้องคิดอะไรหรอกจ้ะบัวไล ป้ากับลุงน่ะ รู้เรื่องหมดแล้ว ว่าหนูน่ะแอบดูลุงกับป้า แล้วหนูจะไปแอบดูทำไมล่ะจ๊ะ ก็มานอนด้วยกันที่นี่เลย ลุงกับป้าไม่ว่าหรอก บัวไลอาย ที่โดนลุงกับป้านั้นจับได้ บัวไลคิดอะไรไม่ออก ก้มหน้านิ่ง ไม่ต้องกลัวลุงกับป้าหรอกนะ ลุงกับป้าดีใจซะอีก ที่หนูน่ะ ชอบแบบนี้ วันนี้น่ะ หนูจะได้เจอของจริง บัวไลเงยหน้าขึ้นมองหน้าป้า ของจริง คุณป้าหมายความว่ายังไงคะ ก็หมายความว่า เราจะมีความสุขกันทั้งสามคนไงล่ะ ลุง ทำหน้าที่สิ ป้าบอกกับลุง ลุงยิ้มให้กับป้า แล้วก็มือโอบกอดบัวไลเอาไว้ บัวไลรู้สึกตกใจอยู่เหมือนกัน แต่ก็มีความรู้สึกว่า อยากจะลองดูเหมือนกัน ว่าของจริงนั้นมันจะเป็นยังไง เพราะเธอเคยสำเร็จแต่นางทั้งห้าของเธอเท่านั้น พอมาเจอลุงได้ใกล้ชิด เธอเองก็อยากจะลองดูเหมือนกัน เธอหันหน้าไปยิ้มให้กับลุง ลุงประกบปากบัวไลจูบบัวไลอย่างดูดดื่ม ต่อหน้าต่อตาป้า แต่ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรเลย ป้ากลับนั่งยิ้ม แล้วก็บอกให้ลุงว่า ลุงคะ จัดการกับบัวไลให้มีความสุขเลยนะ เดี๋ยวฉันจะนั่งดูไปก่อน ได้จ้ะที่รัก บัวไลอยู่ในอ้อมกอดของลุง เธอรู้สึกว่าเธอมีความสุข เธอไม่เขินอายป้าเลยในขณะนั้น เธอคิดว่าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด เธอเองก็อยากจะลองดูเหมือนกัน หลังจากที่บัวไลได้อยู่ในอ้อมกอดของลุงแล้ว ลุงก็ทำหน้าที่ ลุงกอดจูบบัวไลไปทั่วร่างกาย ในขณะที่สายตาของป้านั้น นั่งยิ้มให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา บัวไลคางอย่างไม่ได้สับ สักพักหนึ่ง ป้าถอดชุดแล้ว เหลือแต่ชุดชั้นใน ป้าก็เลยเดินเข้ามาหาลุงกับบัวไล แล้วป้าก็มาช่วยลุงอีกแรง ทำให้บัวไลนั้น รู้สึกแปลกๆ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ลุงนั้นไม่ต้องเอ่ยถึงเลย มีผู้หญิงทั้งสองคนอยู่ข้างๆ ลุงน่ะจะอดใจไหวได้ยังไงกัน ลุงนั้นแข็งแรงมาก แล้วพวกเขาทั้งสาม ก็ร่วมกันทำภารกิจจนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี บัวไลรู้สึกว่าเธอมีความสุขที่สุด เธอเคยเห็นแต่ผัวเมียเขานอนมีความสุขกัน แต่นี่ เป็นผัวเมียสามคน เธอคิดในใจว่า มีความสุขกว่านั้นไปอีก ป้ากับลุงบอกกับบัวไลว่า ไม่ต้องตกใจหรอก ลุงกับป้าน่ะ จะดูแลบัวไลเป็นอย่างดี ขอแต่บัวไลนั้น อยู่ที่นี่กับลุงป้า และทำให้ลุงป้ามีความสุข แบบนี้ตลอดไป และอีกอย่างลุงกับป้าก็เพิ่มเงินให้กับบัวไลอีก บัวไลรู้สึกมีความสุขที่สุด เธอรับปากลุงกับป้าแต่โดยดี ว่าเธอจะอยู่ที่นี่กับลุงทำให้ลุงกับป้ามีความสุข ตลอดไป